此时还忆三公子，夜阔小姐太仁慈，相爱却是多苦日，过相思情啊，将你们处。
คุณชายสาม ท่านหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับพ่อและพี่ใหญ่ของท่าน ท่านไม่กล้า สารภาพว่าท่านรักคุณหนูของข้า คุณหนูเองก็เช่นกัน เกรงว่าพี่น้องจะบาดหมางกันเอง นางจึงถูกกุยหุยล่อลวงไป ให้พี่ใหญ่ของท่าน แล้วนางก็ไม่คิดจะบอกใครเลย
ถวายบังคมฝ่าบาท
ข้าไม่ใช่ฝ่าบาท เจ้าต่างหาก สมควรได้เป็น
ไม่ ฝ่าบาท ทำไมถึงตัดเช่นนี้
จือเจี้ยน
พี่ใหญ่
方才我曾问曹休，才知国王的缘由。愚兄对你深愧疚，才记贤弟心存独愁。
ฝ่าบาท
先王已召你为帝，二弟奉命辅佐你，你却火烧灭证据，权为股权受足矣。
ฝ่าบาท
ข้าไม่ใช่ฝ่าบาท ข้าเป็นพี่ใหญ่ของเจ้า เป็นเพียงพี่ใหญ่ของเจ้า
地下人是我雄黄，只是有方好的王。天降大任你肩上，臣弟从未存心强。
จือเจี้ยน
明白贤帝心已诚，明了儿妇的真情。如今知道会太迟，我的一生还征服。
ฝ่าบาท
雄黄切莫自责身。
自言清楚说原因。
玉帝也应负责任，害人害己无自身。
จือเจี้ยน
真迹了解须不久，下至蜂王浆的流。
情书臣弟不接受，钟爱山川四海游。
只见胸怀真锦绣，岂能屈指度春秋？蜂王你若不接受，朕愿陪你不忧。
ฝ่าบาท
ข้า ตัดสินใจแล้ว น้องสาม เจ้าทั้งเก่งทางกวีและทหาร เป็นเสาหลักแห่งราชสำนัก เจ้า ทำไมเจ้าถึง จะทิ้งข้าไปล่ะ?
คุณชายสาม ฝ่าบาทแสดงความจริงใจ คุณชายสามได้โปรดอย่าปฏิเสธฝ่าบาทเลย
ฮะ จือเจี้ยน จือเจี้ยน จือเจี้ยนจือเจี้ยนลูกแม่ จือเจี้ยน จือเจี้ยน จือเจี้ยนอยู่กับแม่นะ อยู่ที่นี่อย่าไปเลยนะจือเจี้ยน จือเจี้ยนจือเจี้ยนอยู่กับแม่เถอะนะ จือเจี้ยนอยู่กับแม่นะ อย่าไปเลย จือเจี้ยน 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 ลุกขึ้น จือเจี้ยน จือเจี้ยนลูกแม่ จือเจี้ยน ลูกแม่อย่าไปเลย
มา คุกเข่า จือเจี้ยน
จือเจี้ยน จือเจี้ยน อย่าไปเลย นะ จือเจียน
จือเจียน
อย่าไปเลย อย่าไปเลยนะจือเจียน จือเจียนอยู่กับแม่นะ
น้องสาม
จือเจียน จือเจียน จือเจียนเจ้าอย่าไปเลย จือเจียนอยู่กับแม่เถอะ
อย่าไปเลย
จือเจียน
จือเจีย
จือเจียน
น
จือเจียนอย่าไปเลย
น้องสาม น้องสาม
จือเจียนเจ้าอย่าไปเล
เสด็จแม่
ยจือเจียน
เสด็จแม่ เสด็จแม่
อยู่กับแม่เธอ
เสด็จแม่
จือเจียน จือเจียน จือเจียน
เสด็จแม่
จือเจียนอย่าไป จือเจียน จือเจียน
เสด็จแม่
จือเจียน
เสด็จแม่เสด็จแม่ เสด็จแม่
หลายปีก่อนข้าเจอสร้อยหยกที่นี่ เมื่อมองเทพธิดา ถึงวันนี้ก็ยิ่งดูเหมือนท่านพี่มี เช่นนั้น ท่านก็คือ เทพธิดาโลก
金代玉枕，真意在。一人芳魂永不来。前尘如梦多感慨。啊，再见洛神更悲哀。
ท่านพี่มี หากเราถูกลิขิตได้คู่กันจริง ข้าหวังว่า ข้าจะได้พบกับท่านอีก กลับไปกับข้า ท่านพี่มี
จือเจี้ยน เราอยู่กันคนละภพแล้ว ข้ากลับไปกับเจ้าไม่ได้
ไม่ ท่านพี่มี
是身是鬼我不敬，但求眷属终相亲。
碧落红尘情意尽，不须终日一娉婷。
ท่านพี่มี ดูสิ
玉枕与你相伴随，愿是如影在跟随。自见今日缘未归，共笑鸳鸯双鱼飞。
爱河不复再飘萍，莫记梦山逝水情。欲把痴心人唤醒。
不离一步影随形。
此间不可忍情人心，双飞燕子亦不行。
ไม่จริง
怎忍抱枕独眠寻梦境，更怕孤夜听箫声。
จือเจี้ยน ถึงเวลาแล้ว ข้าหมดกรรมแล้ว ข้า ข้าต้องไปแล้ว
凌波微步转回天。
可怜恨海为天平。
如今花神落神女。
永对仙容永相依。
จือเจี้ยน คนรัก บนโลกของเจ้า เป็นเทพธิดาโลกแล้ว ข้ามาที่นี่ในวันนี้ เพราะคิดถึงและห่วงใย เจ้า เป็นเสาหลักของแผ่นดิน ทำให้บ้านเมืองมั่นคง อย่าคิดถึงแต่ความรัก และอดีตจนเกินไป
ท่านพี่มี ข้าจะรอคอยท่านอยู่ที่แม่น้ำโลก ยังดีกว่าไม่เหลือความหวังอยู่เลย ท่านพี่มีโปรดอย่าทิ้งข้าไป ทำไม
弱水悠悠流向东，自见明了在心中。缠绵情爱一场梦，烟雨纷飞影无踪。
秋月融融，水融融，往事知天情惆怅。灯盏虚浮永传颂，天上人间心相通。